ครับมาดู วันนี้ก็ กำลังใส่ดินไปเก็บงานครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับของการเก็บงานเหมา ของทีมงานชัยรุ่งเรืองนะครับ เหลือ อีกประมาณ20เที่ยวนะครับจะจบงานครับ วันนี้ก็ เป็นวันสุดท้ายเดี๋ยวก็ ทีมงานก็ย้ายกลับไปอำเภอบ้านด่านนะไป วิ่งงานอีก500เที่ยวนะครับอยู่บ้านครับ ตอนนี้ก็พากันเก็บงานให้เสร็จวันนี้ครับจะได้กลับไป วิ่งต่อที่บ้านครับมีงานรออยู่ที่บ้านครับ500กว่าเที่ยวครับ ต่อไปก็จะเป็นการวิ่งงานเที่ยวนะครับที่บ้านครับ งานนี้งานเดียวนะครับเป็นงานเหมาที่รับถม สายประโคนชัยครับ1 ไร่สูง2 เมตรกว่า เหมาอยู่240,000ครับ ก็พอเหลืออยู่นะครับเพราะว่ามัน เจอดินเหนียวตัวนี้มันถม ขึ้นเร็วครับไม่เหมือนดินทรายครับ ถ้าดินทรายมันจะยุบเยอะแต่นี้ ลงดินเหนียว มันถมขึ้นดีนะครับเหยียบไม่ค่อยยุบเท่าไหร่ครับ ถ้าเจอดินทรายได้ขาดทุนนะครับงานนี้ แต่ก็พอเหลืออยู่มั่ง ระยะทางดีแต่ว่าระยะทางมันย่นลงมาวิ่งไม่ไกลเท่าไหร่นะครับกิโลครึ่งครับ ก็พอได้อยู่ครับ ขุดที่ของเจ้าของงานเองครับแต่ว่าดินแถวนี้หายากครับถ้าไม่มีดินของตัวเองก็ ต้องจะซื้อที่ตักครับถึงจะเอาไปลงได้เพราะว่า ดินแถวนี้หายากมากครับมันอยู่ใกล้เมืองครับ อยู่ สายประโคนชัยกม.15นะครับ ตอนนี้ซีรีส์5กำลังถอยเข้านะครับ รถช่างเอกเจริญยนต์ออกไปแล้วครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตาม คลิปต่อไปของพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับขอบคุณครับ